สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำครับห้าสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะครับก่อนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Linux นะครับผมก็วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเออเราก็ต้องอยากให้คุณผู้ชมที่สนใจที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Linux แต่ว่าไม่เคยใช้มาก่อนนะครับก็อยากให้เออรู้ในสิ่งที่เราจะแนะนำในวิดีโอนี้กันก่อนนะครับก่อนที่จะใช้งานกันอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าเออมันก็จากเดิมเนี่ยเราก็ใช้ตัวระบบปฏิบัติการ Windows มาไม่รู้กี่ปีอะไรก็แล้วแต่นะก็พอย้ายมาเข้าสู่ระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยโครงสร้างการทำงานอะไรต่างๆก็แตกต่างจาก Windows โดยสิ้นเชิงนะครับผมมันก็ต้องมีเวลาในการปรับตัวนะผมก็ต้องมีการเรียนรู้การใช้งานในด้านต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่จะต้องรู้ในเรื่องของระบบปฏิบัติการ Linux ก่อนที่เราจะมาใช้กันอย่างจริงจังเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกเลยครับคือในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับหรือตัวโปรแกรมที่ติดตั้งและใช้งานนั่นเองนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยสิ่งที่ต้องรู้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมก็อย่างที่เรารู้กันว่าเอ่อตัวโปรแกรมต่างๆนะที่ติดตั้งอยู่บน Windows เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ใน Linux ในในทุกๆโปรแกรมนะครับผมเราก็ต้องมาสำรวจก่อนว่าโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำเนี่ยเออมันมีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับลงแล้วใช้มากน้อยแค่ไหนอันไหนใช้บ่อยอันไหนใช้ไม่บ่อยนะครับก็สำรวจตัวเองก่อนครับว่าเออมันมีโปรแกรมอะไรบ้างเราก็จดมานะครับเราก็มาดูว่าโปรแกรมที่เราได้ใช้งานบ่อยๆเนี่ยมันสามารถทำงานได้บน Linux หรือไม่นะครับถ้ามีก็ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เออมีโปรแกรมให้ใช้ที่รองรับบน Linux ดูแล้วนะครับผมมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ถ้าไม่มีนะครับผมเรามีโปรแกรมอะไรใน Linux บ้างที่สามารถทำงานทดแทนได้นะครับซึ่งโปรแกรมใน Linux เนี่ยมันก็มีโปรแกรมหลายตัวแล้วก็มีฟังก์ชันในการทำงานที่เรียกได้ว่าครอบคลุมกับการใช้งานอยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้แค่นั้นเองว่ามันมีโปรแกรมเหล่านี้อยู่นะครับเราก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันทีนี้เนี่ยมันก็โปรแกรมบางตัวเนี่ยคือมันเฉพาะทางจริงๆมันมันไม่สามารถที่จะใช้งานกับโปรแกรมตัวอื่นที่ทดแทนได้นอกจากตัวนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยเออมันมีความจำเป็นในนี้ก็มันก็จะมีทางเลือกก็คือเป็นโปรแกรม Wine นะครับผมอ่าหรือโปรแกรม Proton นะครับสำหรับในสายเกมนะครับผมก็มาดูว่าไอ้โปรแกรมตัวเนี้ยเมื่อเข้ากับโปรแกรม Wine เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่าใช้งานราบลื่นหรือไม่นะครับอันนี้เราต้องศึกษาก่อนนะครับผมเกมที่ลงบน Linux เนี่ยเขาก็รันใช้ความสามารถของตัว Proton ในการแปลงคำสั่งต่างๆนะครับก็ลองดูว่าเกมมันทำงานได้สมบูรณ์หรือไม่เกมมันกระตุกหรือเปล่าหรือการควบคุมอะไรพวกนี้มัน สามารถทำงานได้ดีหรือไม่นะครับก็ต้องดูก่อนนะครับคือในวิดีโอหลายๆวิดีโอใน YouTube เนี่ยก็เขาก็มีเปรียบเทียบด้วยนะครับผมว่าเออเกมตัวนี้เนี่ยพอมาอยู่ใน Linux เนี่ยเออมันเปิดออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ frame rate ที่ได้มีเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะหาข้อมูลกันได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะประมาณนะครับผมในเรื่องที่สองก็คือเรื่องอุปกรณ์และ driver นะครับผมก็ในส่วนของอุปกรณ์และ driver เนี่ยคือมันก็เป็นปัญหาหลักๆของคนที่ใช้ Linux เลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเออมันก็ไม่ได้มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกตัวนะครับที่สามารถใช้งานได้บน Linux แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางตัวก็ไม่สามารถทำงานได้เลยบางตัวก็ทำได้ทำงานได้บ้างบางฟังก์ชันหรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับบางตัวก็สามารถทำงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องตั้งค่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคือเสียบแล้วก็ใช้งานได้ทันทีก็มีนะครับผมก็ก็ต้องดูก่อนว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงต่อเสียบอะไรแต่แต่แต่ละตัวเนี่ยมันทำงานบน Linux ได้หรือไม่นะครับก็ลองค้นหาข้อมูลของตัวอุปกรณ์ตัวนั้นๆนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีตัวอุปกรณ์บางชิ้นนะครับผมที่สามารถใช้งานบน Linux ได้แต่ว่าจะต้องมีกระบวนการในการติดตั้ง driver นะครับผมซึ่งการติดตั้ง driver ของ Linux เนี่ยมันไม่เหมือนกับการติดตั้ง driver บน Windows นะครับในแต่ละ Linux แต่ละ distro เนี่ยแล้วก็อุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยก็มีวิธีลง driver คนละแบบคนละทางกันเลยนะครับผมก็ก็ต้องศึกษาก่อนนะครับว่าตัวอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันมีวิธีการลง driver อย่างไรแล้วก็การตั้งค่าอุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ยมันตั้งค่ายังไงนะมันต้องใช้โปรแกรมอะไรเพิ่มเติมบ้างเพราะแน่นอนว่าในส่วนของ Linux เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเครื่องมือที่เอาไว้ตั้งค่าอุปกรณ์เฉพาะได้เหมือนกับพวก driver ใน Windows ที่เขาจะมีเครื่องมือเขาจะติดมาให้ใน driver ใน Linux เนี่ยอาจจะต้องใช้โปรแกรมต่างหากนะครับก็ต้องดูให้ดีว่าเออมันมีโปรแกรมที่สามารถที่จะตั้งค่าได้หรือไม่หรือว่าต้องไปใช้บรรทัดคำสั่งหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องก็ต้องดูวิธีการนะครับต่อมานะครับผมก็ในเรื่องของโครงสร้างของข้อมูลแล้วก็สิทธิ์ในการใช้งานระบบนะครับก็ในเรื่องของโครงสร้างข้อมูลและสิทธิ์การใช้งานนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เอ่อมีผู้ใช้งานมือใหม่หลายๆคนเริ่มสับสนแล้วครับผมในการใช้งานครั้งแรกนะครับแล้วก็เอ่อมันมีปัญหาอะไรเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาสุดท้ายก็มาเจอกับปัญหาที่มาเหล่านี้นะครับในเรื่องของสิทธิ์แล้วก็โครงสร้างข้อมูลที่เราไม่คุ้นเคยนะครับผมในตัวระบบปฏิบัติการ Linux นะครับผมไม่มีอ่า Drive C Drive D Drive E เลยนะเพราะเขาใช้ระบบจัดการแฟ้มข้อมูลในรูปแบบของ root file system ครับผมก็จะเป็นแก่นรากแล้วก็แตกออกไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นไม่มีได แยกออกมาต่างหากแล้วก็ Linux เนี่ยติดตั้งไม่ได้ใช้ partition แบบ เอ็น ที เอฟ เอส หรือ อาร์ อี เอฟ เอส เหมือนกับที่ Windows ใช้นะครับผมเขาก็จะมี partition ในรูปแบบของตัวเองนะครับผมก็จะเป็น อี เอ็กซ์ ที ซี บี ที อาร์ เอฟ เอส เอ็กซ์ เอฟ เอส แซด เอฟ เอส อะไรก็ไม่รู้เพียบเลยนะครับผมก็อันนี้ก็ใครสนใจก็ลองสามารถที่จะดูในวิดีโอเก่าของช่องของเราได้นะครับซึ่งเราก็เรียนรู้ในเรื่องของรูปแบบ format แล้วก็เรื่องของ file system ไปแล้วนะครับผมก็ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าเออเราเราสามารถที่จะเปิดไดร์ที่เป็น partition หรือ format แบบอื่นหรือจะเป็น เอ็น ที เอฟ เอส หรืออะไรพวกนี้ได้อย่างไรนะครับผมก็ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เรื่องวิธีเปิดไดร์เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะเดี๋ยวนี้ Linux เอ่อ distro ที่ใช้ปัจจุบันมันก็มีเครื่องมือในการช่วยเหลือในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่บางตัวมันก็อาจจะมีติดในเรื่องของเอ่อสิทธิ์อะไรบางอย่างซึ่งก็ต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมจาก distro ตัวนั้นๆนะครับแล้วก็สุดท้ายในเรื่องของสิทธิ์การใช้งานตัวของแฟ้มข้อมูลตัวไฟล์และโฟลเดอร์หรือจะเป็น drive อะไรต่างๆซึ่งตัวนี้เนี่ยคือมันมีรายละเอียดอยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็ตัวอย่างหน้าจอก็จะเป็นที่เห็นก็คือ อาร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เนี่ยเป็น read write execute นะครับผมแล้วก็จะมีแบบคำสั่งตัวหนึ่งที่เขาไว้จัดการสิทธิ์นะครับผมก็มีชื่อว่า chmod นะครับผมก็มันก็จะมีทั้งตัวเลขนะครับเป็น เจ็ดห้าห้า หกร้อย หรือเป็นตองเจ็ดอะไรเงี้ยเออมันมันหมายความว่ายังไงก็ลองไปศึกษาดูนะครับผมจริงๆแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่นอกจากจะเป็นเลขตัวเลขแล้วยังมีเครื่องหมายบวกอีก A บวก W ลบ G หรืออะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็มีอีกนะครับผมอันนี้เอ่อเอาคร่าวๆก็คือเป็นแค่ตัวเลขเนี่ยก็ก็เพียงพอแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับโครงสร้างข้อมูลนะครับแล้วก็สิทธิ์ในการใช้งานตัว Linux นะครับผมต่อมานะครับผมในเรื่องของหน้าจอการใช้งานนะครับผมซึ่งหน้าจอการใช้งานเนี่ยแน่นอนว่าเอ่อตัว Linux เนี่ยเขาก็มีผู้พัฒนาในส่วนของหน้าจอตัวระบบปฏิบัติการมาให้หลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็น GNOME เค ดี อี เอ็กซ์ เอฟ ซี แอล เอ็กซ์ ดี อี หรืออีกอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีรูปแบบหน้าจอที่ไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องมาเรียนรู้ในโครงสร้างของตัวจัดการหน้าจอในแต่ละแบบว่าเออแบบไหนที่เออมันตอบโจทย์แล้วก็ตรงจริตกับเรามากที่สุดนะครับผมซึ่งทุกตัวเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติจุดเด่นจุดด้อยเป็นของตัวเองนะครับผมก็ใครที่เออใช้ Linux แรกๆเนี่ยก็พอมาใช้พวก GNOME มาก่อนเนี่ยพอมันย้ายไปเป็น เค ดี อี ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆใช้ เอ็กซ์ เอฟ ซี ก็อาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็คือเราก็ต้องลองเรียนรู้ในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผมก็สุดท้ายเนี่ยคงก็ต้องเลือกอันใดทางใดทางหนึ่งนะครับผมมันก็อาจมันเป็นสิ่งที่ถูกจริตของคุณมากที่สุดนะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมได้ได้เหมือนกันว่าเอออันไหนมันจะดีที่สุดนะว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคนเลยแล้วกันนะครับก็ไม่ไม่ขอป้ายยาแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของตัวจัดการหน้าจอซึ่งหน้าตัวจัดการหน้าจอพวกนี้ยังไม่พอนะก็จะเป็นเรื่องของ distro ต่างๆนะครับที่หลากหลายตระกูลหลากหลายรูปแบบนะวิธีการใช้คำสั่งอะไรพวกนี้ซึ่งก็ ไม่เหมือนกันนะครับผมก็ก็ต้องดูว่า distro นี้ใช้หน้าจอแบบไหนได้บ้างรองรับไปกี่แบบอะไรพวกนี้นะครับต่อมานะครับก็เมื่อเราเรียนรู้รูปแบบหน้าจอของแต่ละชนิดแล้วครับมาดูปุ่มต่างๆบนหน้าจอว่าเป็นยังไงบ้างปุ่มเอ่อแน่นอนว่าเอ่อ Linux เนี่ยมันไม่มีปุ่ม Start อยู่แล้วนะเพราะสัตปุ่ม Start เนี่ยมันของ Microsoft เขาน่าจะมีลิขสิทธิ์อยู่นะก็ Linux มันเอาไปเลียนแบบไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ต้องมีปุ่มเป็นของตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Application Launcher นะที่กดปุ๊บมันก็จะแสดงรายการเมนูของตัวรายการแอปพลิเคชันที่ติดตั้งในในเครื่องของเราทั้งหมดเนี่ยหรือจะเป็นปุ่มที่เปิดขึ้นมาแล้วทำหน้าจอคล้ายๆกับ Start Menu ก็มีแต่มันจะจะมีวิธีการเรียงลำดับหรือมีวิธีแสดงผลที่ไม่เหมือนกับที่ Windows ใช้นะครับผมก็อันนี้ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมปุ่มต่างๆนอกจากจะเป็นปุ่ม Start Menu หรืออะไรพวก Taskbar หรือเป็นพวกปุ่มไอคอนบนหน้าจอหรือจะเป็นปุ่มของพวกตัวจัดการแฟ้มข้อมูลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับที่เราต้องดูว่าในส่วนของปุ่มหรือตัวแผงหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยมันมีหน้าที่อย่างไรนะครับแล้วก็มันใช้งานอย่างไรด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของการตั้งค่าแล้วก็ปรับแต่งหน้าจอนะผมก็ทีนี้เราต้องรู้ว่าคือในจัดการหน้าจอในแต่ละแบบเนี่ยมันมีวิธีการ setting ยังไงเข้าถึงเมนูตรงไหนได้บ้างเปลี่ยน wallpaper ตรงไหนเอ่อหรือจะตั้งค่า lock screen ตรงไหนอะไรพวกนี้ก็ต้องดูในส่วนตรงนี้เพราะจริงๆแล้วมันก็การตั้งค่าอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเออมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำมันเป็นครั้งแรกแล้วก็เออเราก็จะอยู่กับมันยาวๆเลยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ในเรื่องของคำสั่งพื้นฐานของตัวระบบปฏิบัติการ Linux นะครับก็เราก็ต้องยอมรับกันก่อนว่าเออตัวระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากโครงสร้างคำสั่งที่เป็นบรรทัดคำสั่งหรือ Command Line นะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอที่ครอบทับในส่วนของการใช้บรรทัดคำสั่งอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการเรียนรู้คำสั่งในตัว Linux เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะถึงแม้ว่าช่องของเราจะไม่ได้นำเสนอในเรื่องของการใช้งานบรรทัดคำสั่งสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ต้องมีการเรียนรู้บ้างซึ่งเอาเข้าจริงก็คำสั่งพื้นฐานเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากมันมีไม่กี่คำสั่งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้งานบ่อยบ่อยมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคำสั่งทางด้านข้อมูลนะครับผมเข้าไปเปิดดูโฟลเดอร์หรือย้ายข้อมูลสั่งลบข้อมูลเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหรือคำสั่งดาวน์โหลดอะไรพวกนี้นะเพราะก็จะเป็นคำสั่งข้อมูลซึ่งมันไม่ก็ไม่ก็เยอะเหมือนกันแต่มันไม่ไม่เท่าไหร่นะต่อไปก็จะเป็นคำสั่งเฉพาะ distro นะผมก็อย่างพวกโปรแกรม Package Manager นะ apt Pacman หรืออะไรพวกนี้ก็อันนี้เป็นคำสั่งเฉพาะนะผมก็จริงๆมันก็มีไม่กี่ตัวแล้วก็แต่ละ distro เขาก็ใช้คำสั่งแบบนั้นอยู่ไปตลอดนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากต่อมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับสิทธิ์พวกเข้าถึงโฟลเดอร์ไฟล์อะไรต่างๆก็จะมี chmod chown หรือจะมีโปรแกรมอื่นๆนะครับผมเป็นคำสั่งอื่นๆซึ่งตัวคำสั่งเนี่ยมันก็ไม่ ไม่แบบว่าใช้งานยากอะไรแต่ว่ามันมีรายละเอียดเกี่ยวข้องกับพวกเอ่อสิ่งที่จะต้องป้อนตามให้มันให้กับมันเนี่ยมันมันมีค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ต้องศึกษาให้ดีในตัวของคำสั่งพวกเกี่ยวกับสิทธิ์พวกนี้นะครับผมมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าเออมันสิทธิ์เนี่ยการเข้าถึงไฟล์อะไรเงี้ยก็เออมันค่อนข้างละเอียดนะครับผมสุดท้ายนะก็จะเป็นคำสั่งอื่นๆนะที่ใช้งานบ่อยนะครับผมก็ที่นึกออกก็มีคำสั่ง ping อย่างเดียวเลยนะครับก็เอาไว้เช็คว่าออกเน็ตได้หรือเปล่าเนี่ยจริงๆมันก็มีคำสั่งอื่นเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เออเอาเป็นว่ารู้เข้าแค่เฉพาะพื้นฐานพวกนี้ก็พอนะพอสักแค่สิบคำสั่งนี้ก็รู้แล้วนะครับผมไม่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะมากเกี่ยวกับคำสั่งถึงแม้ว่า Linux จะเล่นเน้นในเรื่องของ command line หรืออะไรซะเยอะนะครับผมแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยพอมา Linux Distro เดี๋ยวนี้เนี่ยซึ่งเป็นหน้าจอแบบกราฟิกเนี่ยการพึ่งพาในเรื่องของ command line เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับผมก็เออมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วตอนนี้โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับในเรื่องของ ห้า สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก่อนการใช้งานตัวระบบปฏิบัติการ Linux นะผมก็มีประมาณนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปก็คือเราก็ทำมาเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่หรือผู้ที่สนใจใช้ระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยเอามาให้รู้ก่อนที่จะใช้งานกันอย่างจริงจังนะครับผมเพื่อที่จะได้ใช้งานได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัดนะครับผมก็ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับก็จะไปเป็นแนวทางในการเรียนรู้แล้วก็ใช้งาน Linux นั้นแบบจริงจังในอนาคตต่อไปนะครับโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ